สวัสดีพี่ FC ทุกท่านนะครับพบกับผมแพ็คสลาพระเครื่องนะครับวันนี้นะครับเช่นเคยครับจะมาชี้ตำหนิจุดตายจุดจ่ายตังของพระปิดตาหลังเต่าหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปเข้ารับชมนะครับการชี้ตำหนิเก๊แท้จุดตายจุดจ่ายตังกันนะครับรบกวนนะครับขอความเมตตาจากพี่ๆทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้คลิปนี้ด้วยละกันนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับนี่ครับพระปิดตาหลังเต่านะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีจัดสร้างขึ้นในปี 2521 นะครับ เนื้อใบลานการจัดสร้างนะครับ ตะกรุด1ดอก2ดอกและ3ดอกนะครับการจัดสร้างตะกรุด1ดอกประมาณ900องค์นะครับส่วนตะกรุด2ดอกในหนังสือบอกว่าสร้างน้อยนะครับส่วนตะกรุด3ดอกนะครับประมาณ5องค์ นะครับ อันดับที่1ที่เราจะดูกันนะครับพระปิดตารุ่นนี้นะครับสังเกตแม่พิมพ์นะครับแม่พิมพ์ให้ถูกต้องนะครับสามารถแคปไว้ได้นะครับแม่พิมพ์ก็คือแม่พิมพ์หน้า และแม่พิมพ์หลังนะครับ นี่ครับ ต้องให้ถูกพิมพ์นะครับถ้าไม่ถูกพิมพ์ผิดพิมพ์ก็วางได้เลยนะครับวางได้เลยนะ นี่ครับ มานี่ครับเรามาชี้ตำหนิแบบ เจาะลึกกันนะครับ นี่ครับอันดับแรกนะครับผมจะดูที่นิ้วมือนะครับ พี่ๆสังเกตดูนิ้วมือนิ้วก้อยด้านซ้ายมือของซ้ายมือเราเนี่ยนะครับประมาณนี้ นิ้วนี้นะครับจะเอียงไปทางด้านซ้ายนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ จะเอียงไปทางด้านซ้ายเล็กน้อยนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับส่วนปลายนิ้วมือเนี่ยเขาจะคล้ายๆกับพระปิดตาหลายๆรุ่นของหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่ๆดูนี่ครับเห็นไหม จะมีความคล้ายๆกับกลมๆนะครับเป็นปล้องๆขึ้นมา นี่เลย นะครับ ด้านปลายนิ้วมือครับมาเดี๋ยวมาดูจุดอื่นต่อครับ นี่ครับใบหูคมลึกนะครับเป็นธรรมชาตินี่ครับร่องแขนตรงกลางนะครับร่องแขน ประมาณนี้ นี่ครับลากขึ้นไป ร่องแขนตรงนี้นะครับลากขึ้นไปก็จะลึกเป็นธรรมชาตินะครับไม่ตื้นนะ นี่ครับ ลึกเป็นธรรมชาติครับสะดือกลมลึกเป็นธรรมชาติไม่ลึกเกินไปไม่ตื้นเกินไปนะครับ นี่ครับ นิ้วเท้าติดคมชัดครับ ร่องขาเป็นธรรมชาตินะครับตะกรุดบี้แบน เป็นธรรมชาติครับนี่ครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนะครับต่อไป นี่ครับ ตัวหนังสือนะครับหลวงปู่โต๊ะครับนี่ครับฟอนต์ตัวหนังสือต้องเป็นแบบนี้ยันต้องเป็นแบบนี้นะครับ ห้ามแตกต่างจากนี้นะ นี่ครับตรงกลางเป็นยันตรีนิสิงเหครับ ร่องยันคมลึกนะครับ เป็นธรรมชาติเลยไม่มีการเบลอนะครับการเบลอของยันคือเวลาการถอดพิมพ์นะครับถ้าเป็นเก๊ถอดพิมพ์ยันเขาจะเบลอออกมาครับ เขาจะเป็นเส้นเบลอๆเลย นี่ครับยันต้องเป็นเส้นคมอย่างนี้นะครับประมาณนี้เลย นี่ ส่วนด้านล่างนะครับตัวหนังสือวัดประดู่ฉิมพลี ฟอนต์ตัวหนังสือต้องแบบนี้นะครับ ห้ามแตกต่างจากนี้ นี่เลยนะครับ ประมาณนี้ครับแม่พิมพ์ด้านหลังส่วนปิดตาหลังเต่ารุ่นนี้นะครับถ้าองค์ไหนมีเกศาเยอะๆเนี่ย จะมีราคาแพงนะครับ มีหรือไม่มีก็ได้นะครับเกศาถ้ามีเกศาก็ราคาแพงเลยแบบนี้ก็หลายๆแสนนะครับ นี่ครับส่วนมาดูด้านข้างครับ ปิดตาหลังเต่าเนี่ยถ้าหนานะครับแพงเลยนะครับแบบนี้ถือว่าหนาเลยนะครับ นี่ครับส่วนมาดูด้านข้างนะครับแม่พิมพ์ด้านข้างของพระปิดตารุ่นนี้ด้านหลังเนี่ยเขาจะเป็นคล้ายๆหลังเต่าครับเป็นโค้งๆแบบนี้ นี่ครับ ประมาณนี้เลย นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเส้นตัวตัดกันนะครับ <coughs> นี่ครับผมจะให้พี่ๆดูนะครับเส้นตัวตัด เท่าที่ผมดูเนี่ยถ้าพลิกมานะครับด้านขวามือเราเนี่ยพลิกมาอย่างนี้นะครับแบบนี้ปุ๊บ นี่ครับบริเวณหูเนี่ยนะครับจะมีเส้นตัวตัดวิ่งอย่างนี้ครับ มีทุกองค์นะครับ เป็นเส้นเล็กๆวิ่งอย่างนี้นะครับมากน้อยต้องมีนะครับ บางองค์อาจจะไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ก็ต้องมีให้เห็นบ้างนะครับ นี่ครับ ตัวตัดด้านข้างประมาณนี้ครับ ด้านล่างมานะครับ ด้านล่างนะครับพลิกล่างลงมาประมาณนี้ครับ เขาจะไม่ใช่แบบตัวตัดแบบคมทีเดียวเลยนะครับคมทีเดียวเลยคือตัวตัดถ้าเป็นของเก๊เนี่ยตัวตัดมันจะถี่มากครับแบบ ดูออกเลยนะครับประมาณนั้นเลยนี่ครับ ของแท้ก็จะมีตัวตัดให้เห็นบ้างนะครับแต่บางองค์ไม่เห็นเลยก็ไม่เป็นไรนะครับนี่บริเวณนี้ก็ชัดเจนดีครับนี่ครับ ไปหูฝั่งนี้ก็ชัดเจนดี นี่ครับด้านบน นี่ครับประมาณนี้นะครับใครมีแบบนี้ยินดีรับเช่านะครับผมจะยึดให้พี่ๆดู แม่พิมพ์เป็นหลักก่อนนะครับถ้าผิดพิมพ์ให้แนะนำให้วางได้เลยนะครับ นี่ครับพิมพ์หน้าพิมพ์หลังแค่นั้นแหละครับ นี่ครับด้านหลัง ก็ใครมีแบบนี้ยินดีรับเช่านะครับ สตาร์ทให้ที่หลักแสนบวกลบนะครับในสภาพสวยนะครับ ถ้าสภาพหย่อนๆก็ราคาลดหลั่นลงมานะครับพระหลวงปู่โต๊ะแล้วแต่สภาพนะครับราคาขึ้นอยู่กับสภาพความสวยงามนะครับยังไงก็ลองส่งรูปมาทาง inbox เพจ Facebook แพ็คสาระพระเครื่อง FC ได้นะครับหรือจะส่ง มาทาง Line ID ก็ได้นะครับ PACKKIE แล้วก็เครื่องหมายลบ แล้วก็ PK หรือจะโทร 095 960 5309 ก็ได้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ฝากติดตามทุกช่องทางนะครับ ไลฟ์สดเพจ Facebook แพ็คสาระพระเครื่อง FC YouTube แพ็คสาระพระเครื่อง FC แล้วก็ช่อง TikTok แพ็คสาระพระเครื่อง FC นะครับ ยังไงวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ